สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนครับผม <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอินสตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวมือใหม่นะครับผม มาเบิงเกี่ยวกับโรคที่เกิดกับงัวนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับผม ก็สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่งเลี้ยงก็อาจจะบ่ทันรู้นะครับ ว่ามันมีโรคอหย่างแน่ที่เกี่ยวกับหน้าฝนมาช่วงหน้าฝนนะครับผม กะตอนนี้ตามประสบการณ์ที่เคยเจอมานะครับผม กะมีอยู่3-4โรคครับที่มักจะเป็นช่วงหน้าฝนครับผม กะหนึ่งนะครับก็คือโรคไข้สามมือครับ ไข้สามมือหรือไข้คิงแข็งครับผม มันจะมีลักษณะอาการเจ็บขานะครับผมเจ็บขาแล้วก็คิงแข็งครับผมว่าง่ายคือเพิ่นมีลักษณะคิงแข็งเจ็บขาแล้วก็ย่างบ่ได้แล้วก็นอนประมาณนี้ครับผมอันนี้เขาก็ต้องให้หมอมารักษามาฉีดยานะครับเพื่อถ้าเห็นอาการแบบนี้ก็อย่าปล่อยไปโดนครับมันเฮ็ดให้งัวเสียชีวิตได้ครับผมครับถ้าเป็นหนักๆครับผมถ้าเราบ่รักษามันก็เฮ็ดให้งัวเสียชีวิตได้นะครับผม <coughs> ส่วนอีกโรคหนึ่งที่เจอนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็คือโรคปากเท้าเปื่อยครับผมปากเท้าเปื่อยเนาะครับส่วนตัวนี้โรคปากเท้าเปื่อยนี่เขาก็ <coughs> มีวิธีป้องกันนะครับป้องกันก็คือตามสัตวแพทย์นะครับมาฉีดวัคซีนนะครับผมช่วงก่อนสิฮอดฤดูฝนนี่เขาก็ต้องฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับบ่ให้สัตว์เลี้ยงของเฮานะครับเป็นโรคครับผมก็ตามสัตวแพทย์นะครับผมให้เพื่อนออกมาฉีดวัคซีนให้ครับผม <coughs> ปากเท้าเปื่อยนี่เป็นแล้วก็ตายนะครับ สามารถเฮ็ดให้เฮาสูญเสียสัตว์เลี้ยงของเฮาได้ครับผมเฮาก็ต้องป้องกันนะครับป้องกันไว้ตั้งเนิ่นๆครับอย่าให้ถึงกับแก่ครับเฮาป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก่ครับผมป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับผมแล้วก็โรคหนึ่งนะครับที่มาใหม่ๆครับผมเพิ่งสิมีเข้ามาปีกายครับผมก็คือโรคลัมปีสกินครับผมลักษณะของการเป็นลัมปีสกินนี่ก็คือเพิ่นสิเป็นตุ่มนะครับเด้อครับเป็นตุ่ม เป็นตุ่ม คือคนไข้ออกตุ่มครับพี่น้องครับเพิ่นสิเป็นตุ่มเต็มโตเลยครับ เป็นตุ่มเป็นผื่นขึ้นเต็มโต แต่บางคนก็คล้ายๆเป็นมูลม่านประมาณนี้ครับผม กะ สำหรับโรคตัวนี้นะครับ มันสิเกิด จาก แมลงดูดเลือดนะครับผม แมลงดูดเลือดทุกชนิดนะครับผม ถ้าเพิ่นมีเชื้อ เพิ่นสมมุติว่าแมลงตัวนั้นเพิ่นมีเชื้อเพิ่นกัดตัวไปกัดตัวที่มีเชื้อมาแล้วที่นี่มากัด อีกตัวหนึ่งก็สามารถแพร่กระจายได้ให้ตัว ที่ถูกกัดนี่ ป่วยเป็นลัมปีสกินได้ครับผมคือว่าง่ายคือ สัตว์แมลงดูดเลือดนี่เป็นตัวนำนะครับเป็นพาหนะนำเชื้อโรคตัวนี้ครับผมจากตัวหนึ่งสู่ตัวหนึ่งครับผมก็ติดต่อครับผมเป็นโรคติดต่อเด้อครับ เฮาก็ ต้องป้องกันในการ ครับให้กรมปศุสัตว์เพิ่นมาออกมาฉีดวัคซีนให้ครับผมนะครับเพื่อป้องกัน นะครับผม ก็คือ ถ้าเป็นแล้วก็สามารถเฮ็ดให้งัวเฮาตายได้ครับผมถ้าเฮารักษาบ่ทันนะครับผมเพราะว่าเป็นคักๆเพิ่นก็สิ เดินบ่ได้ย่างบ่ได้กินอาหารบ่ได้ครับผมคือเพิ่นสิเจ็บ นะครับคือตุ่มถ้าขึ้นเต็มตัวนี่เพิ่นก็สิมีอาการเจ็บนะครับผม เพราะว่าตุ่มบ่แม่นตุ่มน้อยครับผมตุ่มใหญ่แล้วก็มีฮากพร้อมครับผม มันก็สิเจ็บสิปวดครับผม แล้วก็เฮ็ดให้เสียชีวิตได้ครับผมเฮาก็ต้องป้องกันโดยการตามสัตวแพทย์มาฉีดวัคซีนให้นะครับผมเพื่อป้องกัน โรคพวกนี้ที่กล่าวมานี่มักสิมาช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้องครับ อย่างไข้คิงแข็งนี่ก็ <coughs> ไข้คิงแข็งคือไข้สามมื้อนี่ก็แมลงดูดเลือดคือกันครับเป็นตัวนำ แพร่เชื้อนะครับผมจากตัวหนึ่งสู่ตัวหนึ่งครับก็ติดต่อได้ครับเด้อพี่น้องครับ ติดต่อคือกันครับ เป็นแมลงดูดเลือดครับจากตัวหนึ่งสู่ตัวหนึ่งถ้ากัด ตัวมีเชื้อแล้วไปกัดอีกตัวหนึ่งก็ สามารถเฮ็ดให้ติดเชื้อได้ครับผม การรักษาโดยการ เอิ้นสัตวแพทย์มาฉีดครับตัวนี้ยังบ่ทันเห็นว่าวัคซีนมีวัคซีนนะครับตัวไข้ขาแข็งไข้สามมื้อครับผม ก็คือรักษาตามอาการครับคือ ให้หมอมาฉีดยาครับแก้ไข้แก้อักเสบให้เพิ่นนะครับผมก็หายครับถ้าเฮาฉีดยาทันรักษาทันนะครับผม ก็บ่ค่อยร้ายแรงปานใดครับผมแต่ถ้าเฮาบ่รักษาปล่อยให้เพิ่นเป็นนอนโดนเพิ่นก็สิ มันก็หลายอย่างครับหลายอย่างตามมาถ้างัวมัน ช่วยเหลือของบ่ได้แบบว่าเพิ่นนอนทับกับของคักๆเพิ่นก็จะสิ เฮ็ดให้ท้องอืดเฮ็ดให้ หลายอย่างครับหลายอย่างนะถ้างัวเพิ่น ช่วยเหลือของบ่ได้ครับผมแล้วก็อาจจะเฮ็ดให้ มีผลเสียตามมาก็คือเสียชีวิตนะครับผมเราก็ต้องรักษาเอาหมอมาฉีดยากับมื้อสองมื้อก็หายครับฉีดเทื่อเดียวครับตัวนี้ ครับ ตามที่เจอมาครับ คือที่เว้ามานี่เจอมาหมดทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับผม เลี้ยงมานี่ ไข้3มื้อ ไข้คิงแข็งนี่ก็เป็นแล้ว คือฉีดยาทีเดียวครับ หมอเพิ่นฉีดให้สามเข็ม ประมาณสามเข็มครับผม ก็มียาแก้ไข้ ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาอันใดนะครับ อันมีอันบำรุงนะครับผม ก็โอเคครับ ก็แค่นี้ก็ครับ มื้อรุ่นเพิ่นก็อาการเพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผม เจอมาสองตัวสามตัวแล้วครับผม ไข้คิงแข็งนี่ครับ มันจะเป็นช่วงหน้าฝนนี่นะครับพี่น้องครับ ส่วนมากก็สิเกิดกับงัวสาวนะครับเด้อ อาการของโรคไข้คิงแข็งนี่มักสิเป็นกับงัวสาว งัวที่กำลังเป็นสาวครับ 7 เดือน 8 เดือนประมาณนี้ครับ เป็นกับงัวน้อย ว่าง่ายเป็นกับงัวน้อยครับผม งัวน้อย ที่เพิ่นภูมิต้านทานเพิ่นยังบ่ทันแข็งแรงครับผม 7 เดือน 8 เดือนประมาณนี้ ส่วนโรคปากเท้าเปื่อยเฮาก็ป้องกันง่ายๆนะครับเด้อพี่น้อง เฮาก็ต้องรักษาคอกเฮาให้สะอาดนะครับผม หมั่นดูแลครับ อย่าให้ขี้เพิ่นหมักหมม ให้เยี่ยวเพิ่นหมักหมมนะครับผม เฮาก็ต้องหมั่นเก็บหมั่นกวาด แล้วก็หว่านปูนขาวครับผม เพราะว่า <coughs> คอกเฮานี่ต้องฆ่าเชื้อนะครับพี่น้อง ก็ใส่ปูนขาวมาโรยมาหว่านนะครับ 5-6 เดือนเทื่อนึงก็ยังดีครับ เพราะว่าป้องกันมันเป็นการฆ่าเชื้อโรคป้องกันนะครับผม ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับผม ถ้ามันเป็นแล้วมันก็แย่นะครับผม มันก็เฮ็ดให้เฮาเสียเวลา เสียทั้งทรัพย์นะครับ ต้องดูแลรักษาเพิ่นนะครับผม มันก็เพิ่มต้นทุนให้เฮาไปอีกนะครับผม เฮาก็ต้องป้องกันไว้ครับผม ฉีดวัคซีน แล้วก็ดูแลคอกให้สะอาดครับผม ขยันเก็บขี้ กวาดขี้เพิ่น อย่าให้เพิ่นอยู่กับ อย่าให้คอกเพิ่นเป็นตมเป็นเลนครับผม เว้าง่ายๆนะครับผม เพราะว่างัวนี่เพิ่นสิบ่มักความเปียก ความแฉะ ความชื้นครับ บ่คือควายครับ ควายนี่เพิ่น <coughs> มักตมมักหยังนะครับ มันก็ต่างกันนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือป้องกันไว้ได้ดีครับ เอาฉีดให้เพิ่นมาฉีดวัคซีนให้เลยครับผม ตามปศุสัตว์มาฉีดวัคซีนให้เลยครับ ช่วงหน้าฝนนี่นะครับผม ช่วงต้นฝนนะครับ เฮาต้องฉีดป้องกันไว้เลย ส่วนโรคลัมปีสกินกะ <coughs> ป้องกันง่ายๆครับ เฮาก็ต้องหมั่นดูแล หมั่นดูแลพวกที่เพิ่นอยู่ล่ะครับผม อย่างคอกเพิ่นนี่เฮาก็ต้องล้อมมุ้งนะครับผม ล้อมมุ้ง เฮ็ดมุ้งให้เพิ่น เพื่อบ่ให้แมลงดูดเลือดนะครับ เข้าไปกัดเพิ่นนะครับผม เฮาก็ต้องดูแลเพิ่นจักหน่อย เพราะช่วงหน้าฝนนี่แมลงพวกดูดเลือด พวกยุง พวกเหลือบนี่สิหลายเป็นพิเศษครับพี่น้อง เฮาก็ มันเป็นพาหะนำโรคครับ จากตัวหนึ่งสู่ตัวหนึ่งได้ดีๆเลยครับผม เฮาก็ต้องดูแลเพิ่น <coughs> ในตรงนี้ครับผม แล้วก็ที่แน่ๆคือฉีดวัคซีนนะครับ ปลอดภัยเลยครับ วัคซีน วัคซีนนี่คือ เป็นแล้วก็ฉีดได้นะครับพี่น้องบ่ต้องตกใจครับ คือ ประสบกับตัวเองมาแล้วครับ คืองัวเป็นโรค เป็นแล้วครับเป็นลัมปีสกินแล้วตุ่มเต็มตัวเลยครับผม ก็คือฉีดแล้วครับฉีดเข้าไปครับ ก็โอเคครับมันก็ อาการก็ ค่อยๆดีขึ้นครับมันก็หายไปครับผมตุ่มมันก็แตกออกมาหายนะครับผมเดี๋ยวกับบ่เป็นอีกเลยครับผม เราก็ฉีดปีละเทื่อครับพี่น้องครับฮอดกำหนดเราก็ฉีดปีละเทื่อ ก็ยังปีนี้ของผมก็ฉีดไปแล้วครับผม ก็เหลือแต่งัวน้อยตัวหนึ่งที่ออกไม่ลูกแม่นี่ครับผมที่บ่ทันฉีดครับผมเพราะว่าเพิ่นอายุเพิ่นยังน้อยอยู่15มื้อก็ฉีดได้เด้อพี่น้องครับ15มื้อก็ฉีดได้แต่ว่า <coughs> เราก็ต้อง <coughs> ลงทุนจักหน่อยครับเพราะว่าวัคซีนเพิ่นก็แพงครับผมครับนำ กรมปศุสัตว์ อยู่อำเภอบ่มีเราก็ต้องจำเป็นต้องซื้อครับผมเพราะว่า ปีนี้หลายแล้วครับปีนี้เห็นหลายแล้วเห็นเขามาขายแล้วครับผมในกลุ่มงัวต่างๆครับผม แต่ว่าของผมปีนี้ สัตวแพทย์นะครับมาฉีดให้ครับกรมปศุสัตว์เพิ่นออกมาฉีดให้ผมครับ งัว11 12ตัวครับกับคอกข้างๆครับคือขวดหนึ่งมันก็ฉีดได้5-6ตัว50-60ตัวครับ50ตัวประมาณนี้ครับผม แล้วแต่ขวดน้อยขวดใหญ่ครับก็คือตัวละโดสละโดส ฉีด ถ้างัวน้อยเพิ่นบ่ออกมาฉีดให้นะครับเด้อมันบ่คุ้มค่าเปิดวัคซีนครับเราต้องจับกลุ่มกันไปให้มันครบจำนวน โดส เพราะว่าวัคซีนเปิดแล้วก็ เก็บได้ 3-4 ชั่วโมงครับผมพอ เราต้องฉีดให้หมดครับถ้าฉีดบ่หมดมันก็สิหมดคุณภาพนะครับผม ตัวนี้ก็ เราต้อง <coughs> จับกลุ่มกันให้มันครบตามจำนวนนะครับเข้าไปติดต่อกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิบอกออกมาจับกลุ่มกันให้ครบจำนวนแหละ แล้วเพิ่นก็จะออกมาฉีดให้ครับผมนะครับคืออย่างของคุณอินปีนี้ก็ครับจับกลุ่มกันเข้าไปครับผม เพราะว่าข้อข้างๆเพิ่นเป็นครับเพิ่นก็เลยมา ส่วนก็เลยไปนำเพิ่นครับผมก็เลยเข้าไปกรมปศุสัตว์ครับผมไปติดต่อ เพิ่นก็เลยให้จับกลุ่มกันไปให้ครบตามจำนวนของ ยาที่ ต้องเปิดครับผมแล้วก็เพิ่นก็ออกมาฉีดให้ก็โอเคครับถือว่าโอเคครับเพิ่นบริการลูก เกษตรกรอย่างดีเลยครับผม นะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ยังบ่ทันเคยเจอประสบปัญหาแบบนี้ก็ ให้ควรพึงระวังนะครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนก็จะมีหลักๆ3อย่างนี่3โรคนี่ครับที่ตามประสบการณ์ที่เคยเจอมาครับผมในการเลี้ยงงัวครับผมมันก็จะมี <coughs> ไข้ขาแข็ง มีไข้3มื้อไข้ ลัมปีสกินแล้วก็ปากเท้าเปื่อยครับผม ก็ บ่ควรประมาทครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ครับเพราะมันถ้าเป็นแล้วมันเฮ็ดให้เราสูญเสียเลยครับผมเราก็ต้องป้องกันไว้แต่เนิ่นๆครับ ก็คือตามที่ว่ามาเบื้องต้นครับคือต้องฉีดวัคซีนนะครับป้องกันนะครับผมแล้วก็ดูแลรักษามันดูแลครับเพราะมัน ฉีดทิม ปะละเลยให้เพิ่น อยู่ ตามภาษาไปครับเราต้องดูแลช่วงนี้เพราะว่า หน้าฝนนี่มักสิเป็นโรคครับผม ต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างครับผม ก็ สำหรับเกษตรกรที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็ ถ้าคิด ว่าคลิปมีประโยชน์ก็ซอยกดแชร์กดไลค์นะครับฝากกดติดตาม ช่องขุนอินสตอรี่ให้นำด้วยครับเด้อ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในโอกาสต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยครับเด้อพี่น้องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ